สวัสดีค่ะ มาดูลายเสื้อสวยๆกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เป็นงานเสื้อสวยๆโทนสีน้ำเงินเข้มนะคะ น้ำเงินเข้มออกกลมนิดๆนิดๆนะคะ แล้วก็มาครบชุดเลยค่ะ มีทั้งงานเสื้อกางเกง แล้วก็งานธงทีมนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละอย่างนะคะสำหรับงานธงทีมนะคะ ถ้าแดงงานสวยๆแบบนี้เลยค่ะ งานจริงสวยคมแล้วก็ชัดมากๆนะคะ ที่ให้เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ตั้งใจให้เห็นทั้งเซตเลยว่าครบชุดนะคะ สั่งที่นี่จบครบเซตเลยค่ะ สั่งงานได้นะคะ โลโก้ที่เห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ คือโลโก้ V&J Football Match Day นะคะ ซึ่งก็จะเป็นโลโก้เดียวกับงานเสื้อตรงนู้นนู่นนะคะ นั่นแหละใช่เลยนี่ค่ะ งานโลโก้เสื้อทีมนะคะ ลูกค้าก็ดีไซน์มาเป็นงานธงทีมแบบนี้ค่ะ อันนี้คืองานดีไซน์ทั้งหมดนะคะ ซึ่งลูกค้าจะคุมโทนมากๆเลย จะเป็นโทนสีน้ำเงินเท่ๆนั่นเองนะคะ งานธง สามารถเลือกได้นะคะว่าต้องการให้ ใส่พู่ใส่ดีไซน์ความสวยงามงานตัดขอบนะคะ ให้เป็นแบบไหนนะคะ โลโก้ชิ้นงานนะคะ ก็จะสวยคมชัดแบบนี้เลยค่ะ งานจริงที่ลูกค้าได้นะคะ ก็จะเป็นงานที่สวยคมชัดทั้งสองด้านนะคะ งานธงสามารถพิมพ์ได้ทั้งสองด้านนะคะ ใช้งานจริงได้ค่ะ แล้วก็สำหรับงานฟุตบอลนะคะ ลูกค้าก็จะใช้เป็นธงแลกเปลี่ยนนะคะธงแลกเปลี่ยนธงกิจกรรมธงห้องโชว์แต่งเอาไว้ที่ห้องกิจกรรมก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นงานเสื้อทีมนะคะ งานเสื้อทีม ก็จะสวยๆเหมือนในคลิปเช่นกันนะคะ งานเสื้อมีดีไซน์เยอะมากเลย เดี๋ยวให้ดูทีละจุดนะคะสำหรับรายละเอียดนะคะ เริ่มจากคอเสื้อเลยค่ะ นี่เลย งานคอเสื้อนะคะ จะเล่นดีไซน์ลวดลายที่ตำแหน่งคอเสื้อเลยค่ะ งานวันนี้เป็นงานคอวีนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมมาเรื่องของ ลายที่อยู่บนปกตรงคอนะคะ อยู่ตรงคอนะคะ ซึ่งงานด้านหน้ากับงานด้านหลังจะแมทกันนะคะ เพราะว่าเป็นลายเหมือนกันค่ะ เป็นลายเท่ๆไปเลย ลูกค้าชอบแบบนี้สั่งได้ค่ะ ใครที่ชอบแบบนี้ ซึ่งลายแบบนี้นะคะ ตอนนี้ฮิตมากๆนะคะ นิยมมากๆเลย ต่อมานะคะ เป็นงานด้านหน้านะคะ ก็จะมีโลโก้ทีมค่ะ โลโก้ทีมที่เป็นโลโก้ของลูกค้าเอง ยิ่งโลโก้สวยคมชัดให้ไฟล์คุณภาพดีมานะคะ งานพิมพ์ที่ลูกค้าได้จะบอกว่างานจริงก็สวยมากๆ ต่อให้ขยายใหญ่นะคะ ก็ยังสวยมากๆเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีเบอร์นักเตะนะคะ อยู่ด้านหน้าสำหรับลูกค้าที่นี้นะคะ เลือกเบอร์นักเตะอยู่ที่ตำแหน่งตรงกลางนะคะ ก็จะส่งมาจาก คอวีไล่ลงมา แล้วก็จะเหมือนมีรอยลูกศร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 ลงมานะคะ แล้วก็ลงมาที่ตำแหน่งเบอร์นักเตะนั่นเองค่ะ แล้วก็ยาวลงมาถึงชื่อทีมค่ะ มาจากทีมวิริยะประกันภัยนั่นเองค่ะ เป็นลูกค้าที่สั่งครบเลยเท่มากทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะคะ ข้อดีที่สั่งงานครบคืออะไร งานคุมโทนสีนั่นเองค่ะ งานเสื้อกับกางเกงจะเป็นสีเดียวกัน แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าสั่งงานเสื้อที่เราใช่ไหมคะ แต่กางเกงไปซื้อข้างนอกได้ไหมก็ได้เช่นกันค่ะ แต่กางเกงกับสีเสื้ออาจจะเหลื่อมกันนิดนึง หรือว่าสีคนละโทนกัน แต่ถ้าลูกค้าสั่งงานเสื้อที่ร้านนะคะ งานเสื้อพร้อมกับกางเกง งานสีก็จะเหมือนกัน โลโก้ลวดลายลายเส้นนะคะ เหมือนกันหมดเลยนั่นเองค่ะ ต่อมาด้านหลังนะคะสำหรับทีมนะคะ ใส่เป็นคำว่าวิริยะอินชัวรันนั่นเองนะคะ ก็จะใส่เป็นชื่อทีม เพราะว่าทุกคนเหมือนเป็นตัวแทนของทีมอยู่แล้วค่ะ ก็เลยใส่เป็นชื่อทีมไปเลย แล้วก็มีเบอร์นักเตะอยู่ด้านหลังนะคะ แขนเสื้อใส่ดีไซน์ได้เช่นกันค่ะสำหรับทีมนี้ก็จะใส่เป็นว่าวิริยะประกันภัยแล้วก็เบอร์โทรนะคะ 1557 นะคะ ลองติดต่อดูได้เลย อันนี้ก็คืองานเซตทั้งหมดนะคะ ที่ครบชุดของทีมวิริยะนี่ค่ะ นี่งานครบเซตเป็นแบบนี้ ถ้าแดงงานจริงสวยมากนะคะ งานจริงสวยมาก จะบอกว่าโลโก้เขาด้วยความที่ออกแบบมาดีอยู่แล้วนะคะ พอทำทั้งเป็นเสื้อทีมนะคะ แล้วก็ทำเป็นงานธงทีมค่ะ ก็เลยลงตัวมากเลยเนี่ยค่ะ งานจริงนะคะ น้ำเงินเหลืองสวยแล้วก็เด่นมากๆนะคะ ใครอยากได้แบบนี้ก็ลองออกแบบโลโก้ทีมนะคะ หรือว่าก่อนผลิตงานจริงนะคะ ทักมาทางร้านเรามาคุยแบบมาคุยงานกันก่อนก็ได้ เพราะว่าทางร้านนะคะ ก็จะมีการวางแบบให้ลูกค้าดูก่อนผลิตจริงนั่นเองค่ะ ติดต่อมาได้นะคะที่ 0634499282 นะคะ หรือแอดไลน์มาคุยกันที่ @poolsport นะคะ ใส่ตัวแอดกันนะคะ POOL Pool ค่ะ SPORT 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 โอเค ก็ตามนี้เลยค่ะ @poolsport นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอเรียกแกร็บส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ